You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does.
นะครับ มือมา อือหือ สุดยอด นะครับนี่นะครับตรงนี้อันดับแรกก็เตรียมผักครับ ถ้ามันเล็กก็พับครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับครึ่งนี้ แล้วก็ตักทูน่าเข้าไปนะครับ ทีนี้จะเป็นทูน่ายำนะครับ แหมทูน่ายำนะครับ
เอากล้องไปเลย
แล้วขนมเส้นใส่นิดนึงครับนี่ขนมเส้นใส่เสร็จแล้ว น้ำยำครับน้ำยำราดอีกหน่อยครับเพิ่มความ กลมกล่อม เพิ่มความกลมกล่อม กับชีฝรั่งอร่อย มากอร่อยครับ
เจ้า
แหม ไม่เผ็ดนะครับ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสามรส
โอ้โห โอ้โห มือแดงตุ้ยเลยเนาะ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม เดี๋ยวคุณพ่ออันนี้ลองชิมครับ อันนี้แบบไม่ใส่ ขนมจีนนะครับขนมเส้น มันใส่ขนมสินครับ
เนาะ มาตุ้ยดีกินยาก
อาหารไดเอท นี่มาช่วยกันกินครับ กินข้าวแรงแล้วกัน ฮะ แล้วซิอย่างมากินแมลงอ่ะ จริงๆกินอาหารครับขนมเส้นยังมีอยู่นะครับ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยนะครับอร่อยว่ะ ยำทูน่าเมี่ยงยำทูน่าครับอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินขนมเส้นมันต้องเป็น
แซ่บค่ะแซ่บ
เส้นเป็นเส้นอ่ะ อันนี้มันแค่เป็น นี่หน่อย
งั้นเราจะมากินแบบไม่ต้องห่อนะคะ คำต่อคำ
นี่ <laughs> แล้วเด็ดเลยเด็ดเลย
แซ่บหลายค่ะ
เมืองนะครับเริ่มเมืองครับ
พอแล้ว
เมืองนะครับใช้มือครับเมืองละ ถ้าใช้มือมันก็จะอร่อยอีกแบบนะครับ ดูมันจะไม่สุภาพนะครับแต่มันอร่อยครับเขาบอก
กินกับผักสดๆค่ะ
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าต่อไปครับบ๊ายบาย